ไม่อยากให้ช่วย อันนี้ก็ไม่เอาอันนูนก็ไม่เอาเขา ไม่มีใจ stream ก็ปล่อยเขาไปอย่าไปฝืนสอนเลย
นั่น นั่น พ่อมึงอะไอ้ควาย แล้วที่กูนั่งทำอยู่นี่คือเหี้ยอะไร กูก็บอกอยู่มันไม่ใช่แบบนี้ ให้ไอ้เสือโทรหาไหม ได้ครับพี่
โอ้
แต่น้องไม่มีอะไรของพี่เสือเลยนะพี่เปาสวัสดีครับพี่เลิฟ ไอ้เหี้ย
ลำบากกูอีกแล้วไอ้เหี้ยตัวปัญหาเลยไอ้สัตว์
คือเสียงมันสะท้อนในหูเว้ย กูไม่รู้ทุกคนยังได้ยินอยู่ไหมแต่พี่ยังได้ยินในหู แต่คือถ้ากูปิด Desktop Audio น่ะทุกคนจะได้ยินเสียงแบบปกติละถูกต้องไหมแต่ ทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลย เข้าใจปะ
มึงมันโง่
ดังนั้นไม่ได้มันต้องมี Desktop Audio ด้วย
เสือน้องเสือพี่เบอร์ตีปะ เบอร์ตีอะ ตีดูนมอะ มีปะ
ไม่ของพี่มันเป็นเคสที่แบบว่าเอาไว้ง่าย หนึ่งในพันล้านคนจะมีครั้งหนึ่ง
ตีที่มันชอบดูนมใน TikTok อะ
ที่เป็นแบบเนี้ยสตรีมเมอร์ที่เสียงแม่งได้ยินอย่างเงี้ย
โหล
มึงไปดู stream ไหนจากคนทั้งโลกอ่ะที่เขาเป็นสตรีมเมอร์มึงจะไม่เจอเลยกูเนี่ยคนเดียว
เอออยากได้เบอร์มันว่ะ อ๋อเดี๋ยวโทรหาพี่โอมไม่หน่อยเดี๋ยวพี่รู้ละ พี่จัดการให้เดี๋ยว เอาเบอร์ส่งให้แล้วโทรไปตอนนี้เลยนะน้อง
ที่เป็น ไอ้เหี้ย
โอเคครับ
กูงงมาก
แป๊บนึงมึงจะบ่นทำเหี้ยอะไรกูแก้ให้ควาย
หนึ่งในพันล้านคนอ่ะ มันแก้ไม่หายเว้ย
ฮัลโหลโอมกลับบ้านยังวะ ขอเบอร์ต้นน้ำหน่อยดิ
ไอ้เย็ดแม่อ้อนนี่ก็ปัญญาอ่อนไอ้สัส
ต้นน้ำอ่ะ ต้นน้ำ
พี่เปาอย่าให้พี่เสือโทรมาเลย
ดูนมอ่ะ ไอตีอ่ะไอตีเชียงรายอ่ะ
ไอ้นี่มันเถียงคอเป็นเอ็นไม่มีใครช่วยได้หรอก ให้มันหาทำเอง
search ลูกค้าเก่าว่าต้นน้ำมีต้นน้ำเสือเพลงที่อยู่เชียงรายที่เราส่งของไปให้อ่ะ
ไม่มี
เออด่วนเลยเอาเบอร์ต้นน้ำมา
Audio Modeling
เออ
ไอ้เหี้ยนี่มึ
ใครอยู่เช็คหรอก
งนี่มันจริงๆนะไอ้สัตว์
จากที่ผมทำงานด้านการเขียนระบบมา 5 ปีกูว่ามันไม่ได้เป็นที่คอมมะรึงมันน่าจะเป็นที่คอมรึงมะรึงกำลังจะแปลง
เฮ้ย เฮ้ย
หายแล้วเหรอ
ร่างกลายเป็นโรบอท
เฮ้ยหายแล้ว
อันนี้เป็นอาการเริ่มต้น
หายแล้ว หายแล้ว
จากนั้นแขวยมรึงก็จะหายใช้ชีวิตได้โดยการชาร์จไฟ
โอ้กูอดโชว์พินิหารเลยคุย แม่งมึงก็จัดฉากให้กูแก้ได้หน่อยคุยกูจะได้หน้าบ้าง
หายแล้ว ใช่ปะใครได้ยินเสียงพี่ W หน่อยใครยินเสียงพี่เสียงเดียว
โอ้
W ใครได้ยินเสียงสองเสียงกด
คุย
L
โอ้กูกำลังทำหน้ากูกำลังได้หน้าเลยควายเอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
คุย คุยเออ
เฮ้ย
กูกำลังได้หน้าเลยสัตว์ไอ้เหี้ยตีไอ้เหี้ยมึงรอแป๊บนึงให้เสือแก้ให้ก็ได
Let's go บูม ปัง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 
้ คุย
บ้าง ไอ้เหี้ย
โอ้คุยคือแป๊บเดียวให้เสือโทรไปแอคหน่อย
โอ้โห
โอ้ ไว้ก่อนเลยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
หักหน้ากูจัด
ไอ้เหี้ย ปัญหาแก้ยากมากอ่ะ มันยากมากจริงนะเว้ยแต่คือแบบ
โอ้
ไอ้เหี้ย คือแกะอ่ะ
โอ้โห
คือแกะเองอ่ะ
โอ้
คือแกะเองอ่ะ ไอ้เหี้ย
โอ้โห
คือน้อยคนที่เจอปัญหาเนี้ยเอาพูดตรงๆเลย
โอ้โห ห่วย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย
กูรู้แล้วว่าต้องทำยังไงอ่ะ รู้อยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้ห่วย
ไอ้เหี้ยของแท้จัด
ไม่โอเคเลย ได้คนเดียวไอ้เฮีย
ของแท้จัด
ห่วยขอบคุณกูไม่มีนะให้กู
เดี๋ยวพี่ขอบคุณในน้องนี่ก่อนนะน้องเต้
โอ้โห
PC Gaming ครับน้องเลิฟเดี๋ยวพี่เอาโค้ดให้นะ
โอ้โห โอ้โห PC Gaming
พี่เอาโค้ดให้โค้ดหนึ่งนะแต่มันไม่ใช่ที่เองบอกแต่ไม่เป็นไร
ไอสัตว์แล้วกูก็พยายามช่วยมึงไว้ไอสัตว์
ถือว่าเองไม่ ขยันช่วยพี่แกะน้องชาย พี่ขอบคุณมากน้องเลิฟ
กูอยากโอ้โห
พี่รู้แล้วว่าทำไง
โอ้โห
ไม่มันเป็นปัญหาที่ หลังอย่างที่บอกครับน้อยคนที่จะเป็นครับ
โอ้
น้อยคนที่จะเป็นจริงๆน้องชาย
โอ้โห
เอาโค้ดไปน้องเลิฟเอาโค้ดไปขอบคุณที่มาช่วย
โอ้โห โอ้โห
ลืมพี่ชายเปาแล้วเอ้าก็กูแก้ปัญหาก่อนที่พี่เปาเขาจะส่งเรื่องอีกไอ้สัตว์ขอบคุณพี่เปามากนะครับพี่เลิฟพี่ชาย W ให้พี่เปาหน่อยครับพี่เลิฟ ขอบคุณครับผมครับผมครับ
โอ้ เฮียให้กูได้หน้าบ้างก็ไม่ได้เฮีย เว้ย มันให้กูได้หน้าบ้างไม่ได้ไงวะไอ้เฮียมันจะรอดอยู่แล้ว
ก็นี่ไงกูว่าเอ้าอะไรอ่ะกูแก้แล้วนี่ไง กูแก้ด้วยตัวเองไอ้สัตว์
<laughs>
ก็มึงบอกไอ้ตีแก้ตัวเองตีด้วยแก้ตัวเองกูว่าเนี่ยกูว่างงงกูว่ากดปิดแม่งหมดทุกอันอ่ะเจอไอ้เฮียอะไรเปิดมาอยู่กูปิดหมดอ่ะมันก็หายไง มึงเป็นอะไรนี่
ตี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 ตั้งใจฟังนะ
โอ้ ไว้ก่อนเลยเฮีย
คือขอให้ตีมีสปอนเซอร์เข้ามาเยอะๆ
ครับ
ให้เต็มหน้าจอเลยนะ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอให้เข้ามาเต็มจอเลยนะครับ
ได้ครับผม ขอบคุณมากครับ
อย่าเพิ่งขอบคุณ คืออยากให้เต็มหน้าจอ
อ้าว
เพราะเบื่อหน้ามุง 07
เออ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเก่งว่ะเอาตรงนะเว้ยเคสหนึ่งในพันล้านคนอะ ที่สตรีมเมอร์ที่เขาจะเจอกันอะคือกูแบบแก้ได้อะ
อืม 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 มึงเก่งสุดแล้วไอ้เหี้ย
ในพันล้าน
เก่งสุดแล้วไอ้สัตว์
กูงงจัด
รอแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้ให้อาจารย์เสือกูออกโลซะหน่อยควย
อันนี้งงจริงเว้ยจากจะท้อแล้วอะ คือปัญหามันแก้ยากอะ
มันให้อาจารย์เสือกูออกโลซะหน่อยก็ไม่ได้ควย
ต้องใช้พวกแบบซูเปอร์คอมพิวเตอร์แก้อะ
ไอเสือกูง้างรอแล้วควย
ไอ้เหี้ย
ไม่ให้น้องกูโชว์เลยไอ้สัตว์ควย
แก้ได้อะ
ไม่ให้น้องกูโชว์เลย
เซิร์ฟก็เป็นจะ act ทำไมกูก็บอกอยู่หนึ่งในพันล้านไอ้เซิร์ฟก็หนึ่งในพันล้านไง
ห่วย
ไอ้เหี้ย ขนลุกขนลุกคักปู่เอ้ย
ห่วย
Don't you want the what the love and hey me don't you want ขอบคุณพี่เปาจริงๆนะครับไม่ได้พี่เปาตีคงแย่ไม่ได้แม่ตีคงพอ ไอ้เหี้ย
<laughs>
เอ๊ะอะอะฮะบ้าปะฮะอะฮะโอเฮโอปะฮะโปโฮ
โว้ยกูไม่ได้หน้าเลยสัตว์
พว
สวัสดีครับ
เฮ้ย
พี่เป
ไอ้น้องชายกูเข้ายังวะ อุ้ยโชว์ไม่ได้